สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวภูเขาขนาดเล็กกันนะครับ ภูเขานี้ผมซื้อมาจาก Shopee ราคา สองร้อย กว่าบาท สำหรับภูเขาจำลองตัวนี้ทำมาจากเรซินส่งมาจากต่างประเทศ มีน้ำหนักที่เบา สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก และมีการออกแบบได้สวยงาม แข็งแรงทนทาน สีหินเป็นสีดำ ทาเงาด้วยสีขาวและสีเทา เพื่อเพิ่มความสวยงามและความคมชัดให้กับตัวภูเขา มีต้นไม้แซมขึ้นมาจากตัวภูเขาสามต้น และมีมอสสีเขียวขึ้นตามบริเวณหิน ช่วยเสริมให้ตัวภูเขามีความสวยงามและสมจริงมากยิ่งขึ้น สำหรับภูเขาปลอมนี้ได้ทำออกมาด้วยความประสงค์ที่จะใช้เพื่อประดับตู้ปลาครับ ซึ่งถ้าเราเอาไปไว้ในตู้ปลาก็จะช่วยให้ตู้ปลาของเรามีความสวยงามยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนมาประดับผลงาน DIY ของเรา เช่น การสร้างฉากแบบจำลองที่มีฉากเป็นผืนป่า เราก็สามารถนำภูเขานี้ไปวางไว้ในฉากนั้นก็ได้เช่นกัน ด้วยความสวยงามสมจริงของภูเขาจะช่วยทำให้ฉากป่าไม้ของเรามีความสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะเอารถไฟของเล่นมาวิ่งในฉากป่าไม้นี้ครับ หรือจะเอามาวางไว้เป็นฉากในการทำคลิปรีวิวของเราก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นของประดับที่มีประโยชน์เป็นอย่างมาก แค่เอาไว้ประดับตู้ปลาหรือประดับโมเดลก็สวยงามทั้งนั้น ดูแล้วสบายตาสบายใจดีครับ แถมราคายังไม่แพงอีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ มีขายทั้งใน Lazada และ Shopee สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ